ท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกไปตรวจการคัดเลือกทหารออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ที่ค่ายนวมินทราชินีจังหวัดชลบุรีพลเอกอุกฤษบุญตานนท์ผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกเข้าตรวจเยี่ยมการรับสมัครและคัดเลือกทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการด้วยวิธีร้องขอกรณีพิเศษด้วยระบบออนไลน์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยเริ่มต้นจากการถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระสมเด็จพระนเรศวรมหาราช แล้วจากนั้นก็ได้รับฟังบรรยายสรุปภาพรวม การรับสมัครตั้งแต่วันที่ สี่ กันยายนปีที่แล้วนะครับจนถึงวันที่ ยี่สิบหก มกราคมปีนี้ ปรากฏว่ามีข้อมูลน่าสนใจนะครับ ยอดรับสมัครจากพื้นที่ ยี่สิบสาม หน่วย ผลัดที่ หนึ่งทับหกเจ็ด เนี่ย มีคนสมัครมาแล้ว หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบหก คนนะครับยอดผู้สมัครจากจังหวัดต่างๆทั่วประเทศจำนวน เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า คน โดยทำการคัดเลือกตรวจสอบคุณสมบัติแล้วก็ตรวจสภาพร่างกายเป็นครั้งที่ห้าแล้วนะครับซึ่งมี จำนวนผู้สมัครเข้ามาเนี่ยหกร้อยห้าสิบเจ็ด คน คนที่ผ่านเกณฑ์ก็จะได้รับใบรับรองผลในอีกสามเดือนข้างหน้านะครับโอกาสนี้ คณะก็ได้ให้คำแนะนำนะครับกับหน่วยพิจารณาให้ความสะดวกล่วงหน้าตามความเหมาะสมทั้งเรื่องของความเป็นอยู่ครอบครัววุฒิการศึกษาหรือว่าการ Open House นะครับเพื่อพบปะสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ปกครองซึ่งท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการทหารบกก็กล่าวขอบคุณที่สนับสนุนบุตรหลานให้เข้ามารับราชการทหารโดยกระทรวงกลาโหมและกองทัพบกบอกว่าจะดูแลรับผิดชอบให้ผู้ที่มีใจรักการเป็นทหารให้มีความมั่นคงสู่การรับราชการเป็นทหารอาชีพหรือว่าจะต่อยอดวุฒิการศึกษาเพื่ออนาคตที่ดีในอาชีพอื่นด้วยก็ตามตลอดจนช่วยปรับเปลี่ยนพฤติกรรมฟื้นฟูและบำบัดในส่วนของบางคนที่อาจจะเคยไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเพื่อคืนคนดีกลับสู่สังคมไทยครับ